คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ธุรกิจยุ่งจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเอาออกจากตะกร้าไม่ได้ครับ เราต้องปรุงอาหารครับ อันนี้ เราอยากได้สิ่งนี้ด้วย เพิ่มกับหินนะครับ โอเค อือหือ เดี๋ยวแป๊บนึง อาหารทำไม่ทันเลยทีเดียว เรามีพนักงานต้อนรับหนึ่งคน อาหารที่เราทำได้มีแค่ ข้าวโพดกับ ข้าวโพดคั่ว อ้าว คุก เก็บจานมาล้างพลางๆครับ เสิร์ฟครับ เสิร์ฟ เสิร์ฟ มีคนมาร้านเราอีกแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดา สี่น็อตเลยเหรอวะ สี่น็อตเลย สี่น็อตเข้าจานเดียวก็พอเขาบอก บ่ะ อือหือ ทำอาหาร นี่เลย โอเค เก็บจานมาล้าง โอ้โห ไฮโซจริงๆ มีการล้างจงล้างจานด้วย โอ้ อาหารเพิ่มขึ้นเยอะว่ะ ข้าวโพดมัน อะไรเนี่ย มะเขือเทศ โอ้โห น้ำหนักไม่ ไม่กระเตื้องเลยครับ อือหือ เลิกเถอะ โอเคเราเลิกกันครับ โอเคเราได้ไม้กลับมาบวกหนึ่ง เราขุดไม้ ตรงนี้ก่อน ให้ตายเถอะ เร่งสปีดครับ เพิ่มความเร็ว โอ้ตีทุบทุบทุบแน่ มันยังน่าจะมีประตูบานพับนะที่เปิดเข้าออกได้ เร่งสปีดดีกว่า ดูมันรวดเร็วดีครับ นี่แบบนี้เลย อืมอาณาเขต เยอะไหม เอาชิบหาย ผีมา ป่าเลย ป่าเลย กวนตีนมาก อืม อืม ผี ผีกำลังมาแล้ว กลางวันครับ กลางวัน กลางวันแดดออกแล้ว ตรงกันไหมเนี่ย อ้าว <laughs> ตรงกันไหมเนี่ย เวรแล้ว อ้าว มันเปรี้ยวหรือวะ อ้าว ชิบหายแล้ว กำลังตกแต่งพื้นที่อยู่เลย ฟาร์มเรากว้างขวางมาก รถเข็นนะครับ เอาไว้ไว้ที่เดิม ขาดน้ำครับต้นไม้เราขาดน้ำ ขาดน้ำแล้วขาดน้ำแล้วมีการฟ้องว่าขาดน้ำครับ โอเค ข้าว ข้าวมันครับข้าวมัน ข้าว มันสำปะหลัง โอเค เราสามารถทำกับข้าวได้แค่สองชนิดเท่านั้น กินไวมาก ล้างจาน สุดยอด อะไรเนี่ย โอ้ย มีฟาร์มเลี้ยงไก่ ไม่เพิ่มขึ้นเยอะว่ะ โอ้ย นี่ใช้ไม่ได้ อันนี้คืออะไร ตะกร้าเหรอ อืม มีตะกร้าตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องวิ่งไปไกล โอ้ย อัปเกรดทีหนึ่งได้เรื่องเลยครับ สบายเลย สบาย สบายจิโก โอ้โห ลั่นล่าเลยเนี่ย สบายมากตอนนี้ ทำไงดีวะ เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย ตัวไอ้นี่มา มีตัวไอ้นี่มา นี่ นี่ ป่าแม่งเลย อืม ของนะ โอเค ไม่มีอะไร เราไว้ประจนภัยในป่านะครับ เขาบอกว่าเข้าป่าได้ มีไฟฉายด้วยเว้ยเฮ้ย สวงเชี่ย ไปทางนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้นไม้พวกนี้ต้องใช้ฝานทองครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำอะไรกู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า รอดหรือยังเนี่ย เส้นทางไกลจังวะ เยสออกมาแล้วครับ ออกมาได้นี่คือว่าได้ของเลยนะ นี่ เก็บผลผลิตเก็บผลผลิต เยี่ยม Let's go ลูกค้ายังไม่มี ล้างจานแป๊บ อันนี้คืออะไรฮะ มันคืออะไรฮะ อ๋อ ประตูพอดีเลย ขออีกอัน ไม่ได้ว่ะ มันใช้ไม่ได้อีกอัน แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไม้อีกอัน อ๋อมันต้องแบบนี้วะ แล้วของที่มีอยู่เนี่ยทำไงอ่ะ
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม